ครูทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกครั้งแล้วในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .3 เนอะครั้งที่แล้วเราเรียนรู้กันไปในเรื่องของอะไรนะคะ เวลาหรือนาฬิกาใช่ไหมคะเพราะว่าเวลาเราดูเวลาเราต้องดูจากนาฬิกาเดี๋ยวมันแทงนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวทบทวนความรู้กันก่อนว่านักเรียนยังจำความรู้เดิมได้ไหมอ่ะใน1วันมีกี่ชั่วโมงลูก แล้ว1ชั่วโมงมีกี่นาทีนะคะ ใช่ไหมคะอ่ะแล้วใน1วันของเราเนี่ยในเวลา24ชั่วโมงเนี่ยมันแบ่งเป็น2ช่วงเวลาใช่ไหมแบ่งเป็นอะไรบ้างนะคะใครจำได้ กลางคืนกับกลางวันหรือกลางวันกับกลางคืนนั่นเองใช่ไหมลูกกลางวันเราเริ่มนับกลางวันในเวลาเท่าไหร่เอ่ย6 นาฬิกาไปจนก่อนถึง18 นาฬิกาเยี่ยมมากเลยนักเรียนตอบชัดเจนมากเลยแล้วกลางคืนแล้วลูกกลางคืนเริ่มตอนไหนคะ เริ่มตั้งแต่18 นาฬิกาไปจนก่อนถึง6 นาฬิกาใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นกลางคืนยอดเยี่ยมเลยอ่ะครูโบคิดว่านักเรียนเนี่ยน่าจะจดจำแล้วก็ความรู้เดิมเกี่ยวกับเวลาแล้วก็ช่วงเวลาได้ดีเนาะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับช่วงเวลากันจากเกมดีไหมคะ ใครอยากเล่นเกมยกมือขึ้น โอเคอ่ะเอามือลงเดี๋ยวเกมนี้ของครูโบจะต้องมีตัวแทนนักเรียนออกมาเป็นหุ่นหม้อชาบูให้ครูโบก่อนใจเย็นใจเย็นหุ่นหม้อชาบูมาให้ครูโบก่อนใครอยากเป็นตัวแทน เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอามือจับหูก่อนเอามือจับหูก่อน หนึ่ง สอง โอ้โอ้ สามโอเคอ่ะได้มอต้าครับนัดโอเคผมให้เพื่อนลูกตัวเหรอลูก เราได้แบบของ หม้อชาบูของเราแล้วอ่ะ น็อตอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะน็อตไปฝั่งขวา อ่ะเดี๋ยวครูโบอ่ะแยกกันเลยนะครับเดี๋ยวครูโบเยี่ยมมากลูกอ่ะเดี๋ยวครูโบจะมีหม้ออะไรคล้ายๆกันเนี่ยหม้ออะไรลูกหม้อชาบูใช่ไหมคะหม้อชาบูนี้จะเป็นหม้อชาบูกลางวันกับหม้อชาบูกลางคืนให้ทายว่าเล่นยังไง เอามาแปะเอาอะไรมาแปะลูก ถูกต้องค่ะวิธีการเล่นก็คือเดี๋ยวครูโบจะมีอาหารต่างๆใช่ไหมคะที่มีเวลาติดอยู่ด้วยให้นักเรียนเอาไปใส่ในหม้อชาบูให้ครูโบเวลาในอาหารเหล่านี้จะมีทั้งกลางวันแล้วก็กลางวันโดยเดี๋ยวครูโบจะคว่ำไว้ตรงนี้ ลูก เดี๋ยวครูโบจะคว่ำไว้ตรงนี้แล้วให้หนูออกมาสุ่มหยิบจะคว่ำไว้นะออกมาสุ่มหยิบหยิบมาอุ้ยกลางคืนหยิบไปแปะกลางคืนหยิบมาอุ้ยกลางวันรีบเอาไปแปะกลางวันให้เรียบร้อยเวลาที่ออกมาแปะจะให้เวลาคนละ5 วินาทีเท่านั้นนะคะหมดเวลาก็ต้องรีบแปะเลยได้ตรงไหนก็ต้องตรงนั้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง นะหรือว่าจะคว่ำไปเลยดีลูก โอเคพร้อมไหมคะนักเรียน ไหนใครพร้อมแล้วจับหัว จับหัวจับหัวโอเค อ่ะเดี๋ยวจะให้ออกมาเป็นกลุ่มเรานั่งเป็นโต๊ะเป็นฝั่งเป็นส่วนเป็นสัดเป็นส่วนเนาะฝั่งนี้ให้ เรียกว่ากลุ่มหน้าต่างฝั่งนี้เรียกว่ากลุ่มประตูแล้วก็ฝั่งนี้เรียกว่ากลุ่ม ให้กลุ่มไหนออกมาก่อนดีนะให้กลุ่มไหนออกมาก่อนคะ กลุ่มกลางเชิญกลุ่มกลางออกมาก่อน ออกมาแล้วก็ตั้งแถวด้านหน้าตรงนี้นะคะลูก โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วให้เวลาคนละเท่าไหร่นะคะ5 นาทีหยิบแล้วก็ไปแปะฝั่งกลางวันและกลางคืนให้ถูกต้องนะคะพร้อมไหมคะเหมยพร้อมแล้วเริ่ม5 4 3 2 1 0เสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เลยลูกเพื่อนๆช่วยกันนับนะ5 4 3 2 1 0เริ่ม สำเร็จไปแล้วสำหรับการเอาอาหารไปใส่ลงในหม้อชาบูของเรา แต่จะไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าเราต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อนใช่ไหมคะเวลากลางวันเช็คทีละอันแล้วกันเนาะเอาเริ่มที่ผักก่อนผักอันนี้ 10:30 น.เป็นกลางวันถูกต้องไหมลูกถูกเยี่ยมต่อไป กุ้งกุ้งอันนี้ 12:20 น.กลางวันหรือกลางคืนคะ ถูกต้องเยี่ยมลูก 22:02 น. ใช่กลางวันไหมเนี่ยน่าจะยังไม่ใช่ 22 นาฬิกาเป็นเวลากลางคืนงั้นครูขอย้ายเอามาแปะไว้ที่หม้อของมอต้าที่เป็นกลางคืนถูกแล้วนะทีนี้นะเวลากลางคืนเวลากลางคืนลูก เวลากลางคืนนะคะเวลากลางคืนเวลากลางคืน 0:15 น.ถูกไหม ถูก2:34 น.กลางคืนถูกไหมถูก 0:15 น.อีกแล้วกลางคืนถูกไหมคะลูก9 9 3 นาฬิกา3 นาฬิกาใช่กลางคืนไหมคะ3 นาฬิกาไม่ใช่กลางคืนใช่ไหมคะใช่ครับใช่ไหมคะโอเคต่อ 22:02 น.กลางคืนหรือกลางวัน ถูกต้องเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคจบไปแล้วสำหรับครูบัวมีคำถามต่อว่า วันนี้นักเรียนตื่นนอนในเวลาใดคะใครตื่นนอนเวลาใดบ้างลูกเท่าไหร่ลูก6 โมง 6 นาฬิกา 5 ตี 5:30 อะไร 6:20 น.
6:03
6:03 น.มีอะไรลูก
6:00
ตี 5 6:00 อ่ะ
6 6
ตื่นกันหลากหลายมากเลย
6 โมง 51
บางคนตื่นไวมากเลยนะตั้งแต่ตี 5เลยเหรอลูกอ๋อ
ตื่นตี
อ่ะ
โอ้จริงๆหนูตื่นตี 5แต่ว่าหนูนอนต่อหนูไปแต่งตัวทำอะไรเรียบร้อยหนูก็ตื่นตี 5หนูก็
มันเวลาเหลือใช่ไหมคะลูกอ่ะต่อไปคำถามที่สองครูบัวถามว่าแล้วตอนก่อนเข้านอนอ่ะนักเรียนเข้านอนในเวลาไหนเมื่อคืนนี้คะ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 โมง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง 1 ทุ่มโอ้ยนอนไวมากเลยลูกโอเคโอเคค่ะขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ
เที่ยงเลย
อยากขึ้นเลยเหรออ่ะขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะเวลาที่หนูบอกครูโบมาเมื่อกี้บางคนก็บอกตอนตื่นเนาะบางคนก็บอก6 โมงบางคนก็บอกตี 5บางคนพูดว่านะ6 นาฬิกาตอนก่อนนอนบางคนบอกว่านอนตอน 2 ทุ่มเที่ยงคืนบ้างอะไรก็ว่าไปเนาะภาษาการบอกเวลาแบบนี้เป็นการบอกเวลาแบบที่ เราพูดใช้พูดกันเองใช่ไหมคะใช้พูดกันในครอบครัวใช้พูดกันในกลุ่มเพื่อนเนาะสามารถบอกเวลาได้ไหมได้แต่จริงๆแล้วหลักการบอกเวลาจริงๆเนาะตามหลักนะคะที่ให้เป็นทางการเนาะจะสามารถบอกเวลาได้เป็นแบบบอกเป็นแบบนาฬิกากับนาทีการบอกเวลาแบบเป็นทางการนะคะจะต้องบอกเวลาเป็นนาฬิกาแล้วก็นาทีฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรื่องที่เราจะเรียนรู้ต่อจากเรื่องเวลาที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วเนาะก็คือการเรียนรู้การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที เดี๋ยวครูโบจะมีใบความรู้ให้นักเรียนนะคะเพื่อให้นักเรียนศึกษาเรียนรู้จาก ใบความรู้ด้วยตนเองก่อน ให้เรียนจับกันเป็นคู่ก่อนจับคู่กันก่อนจับคู่กันก่อน จับคู่แล้วก็ศึกษาจากใบความรู้เนาะนั่งเป็นคู่กันเลยเนาะลูกเนาะ โอเค แบ่งกันตรงกลางนะลูกนะถ้าทำได้เราแบ่งด้วยครับ อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนลูกทากินแต่ตะแคงนะคะ โอเคมีใครยังไม่ได้รับใบความรู้ไหมคะ มีไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มี เพื่อให้เราสามารถเรียนรู้ได้เหมือนกันทุกคนเนาะจะมีเพื่อนที่อ่านหนังสือคล่องกับอ่านไม่คล่องใช่ไหมคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะช่วยกัน อะไรคะลูก ต้องฝึกดังนั้นเดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนฝึกอ่านแล้วคนที่อ่านคล่องก็จะช่วยเพื่อนนะลูกพร้อมไหมคะ
พร้อม
ดูบนหัวใบความรู้ด้านบนเลยลูกใบความรู้เรื่อง
การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที
เยี่ยมมากเลยเสียงดังฟังชัดส่วนแรกของใบความรู้นี้ด้านบนลูกที่เป็นแถบสีเหลืองใช่ไหมคะ การบอกเวลาเราต้องรู้จักกับนาฬิกาก่อนเพราะว่านาฬิกาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการดูเวลาหรือบอกเวลาใช่ไหมคะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของนาฬิกากันมีอะไรบ้างคะลูก
ตัวเล
มีตัวเลขเห็นไหมเขาชี้ไปที่ตัวเลขมีตัวเลขอะไรบ้างคะนี่ลูก
ข 12
มีตัวเลขอะไรบ้างคะลูกมี1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
นาฬิกามีตัวเลขตั้งแต่เลข1ไปจนถึงเลข12ใช่ไหมคะต่อไปมีอะไรลูกมีอะไรคะ
อี
มีอะไรบ้างคะลูกมีอะไรคะเข็มสั้นใช่ไหมคะในตัวอย่างนาฬิกานี้เข็มสั้นสีอะไรนะคะ
สี
สีฟ้าเยี่ยมค่ะต่อไปมีเข็มอะไรอีก เข็มยาวก็จะเป็นเข็มที่ยาวๆกว่าใช่ไหมลูกสีอะไรคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะส่วนสุดท้าย ขีดบอกเวลาให้สังเกตขีดก่อนขีดบอกเวลาจะมีหลายขีดมากเลยแต่ลักษณะของขีดจะมีแบบไหนบ้างลูก แบบไหนบ้างคะ เดี๋ยวครูช่วยดู
ขีดนะ
หนูออกอย่างขีดแบบไหนบ้างคะ
ขีดนะ
ขีดอะไรนะคะ
ขีดเล็กๆค่ะ
ขีดเล็กๆกับขีดใหญ่ๆหนาๆใช่ไหมลูกโอ้เยี่ยมเลยค่ะขีดเล็กๆนี่นะคะแล้วก็ขีดใหญ่ๆใช่ไหมที่เราสังเกตเห็นโอเคต่อไปเรามาดูส่วนต่อไปลูก ด้านล่างแถบสีเหลืองด้านล่างบอกเกี่ยวกับอะไรคะ โดยการบอกเวลานี่จะเป็นยังไงคะลองอ่านที่เนื้อหาด้านล่างสิลูกการบอกเวลา
เป็นนาฬิกาและนาทีถ้าเป็นนาฬิกาแบบเข็มให้พิจารณาที่ตำแหน่งเข็มสั้นและเข็มยาวเข็มสั้นบอกเวลาเป็นนาฬิก เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที
0 นาฬิกาจากนั้นก็เริ่มมาเป็น1 นาฬิกา2 นาฬิกา
3 นาฬิกา 4 2 23 24
25มีไหมคะลูกไม่มีวันหนึ่งมีได้แค่24 ชั่วโมงอ่ะนาทีจะไม่ได้ดูที่ตัวเลขเหมือนนาฬิกานะจำไว้นะดูให้ดีนะคะ นาทีจะไม่ได้ดูที่ตัวเลขเหมือนนาฬิกาแต่จะดูตามขีด
ขีดเล็ก
จำได้ไหมที่เราดูขีดเมื่อกี้ไว้ใช่ไหมคะมันจะมีขีดที่เป็นขีดเล็กๆถูกต้องค่ะไปเยี่ยมมากอ่ะมันจะมีขีดที่เป็นขีดเล็กๆขีดจุดเริ่มต้นของการนับนาทีให้เราเริ่มนับที่เลข12ให้เราเริ่มนับที่เลข12ให้เราเริ่มนับที่เลข12ถ้าตรงเลข12พอดีจะเป็นเวลา0 นาที ต่อไปตรงขีด12จะเป็น0 นาทีพอมาเจอขีดเล็กๆอะไรมันชี้ขีดเล็กๆก่อนลูกขีดเล็กๆขีดเล็กๆขีดเล็กๆขีดแรก จะเป็นเวลา1 นาทีอ่ะมาขีดเล็กๆขีดที่2จะเป็น2 นาทีขีดที่3 3 นาทีขีดที่4 ขีดที่5
4 นาที
5 นาทีขีดที่6 6 นาทีขีดที่7
7 นาที
ขีดที่8
8 นาที
ขีดที่9
9 นาที
ขีดที่10
10 นาที
อ่ะสังเกตเมื่อมันเดินมาถึงเลข1มันจะครบกี่นาทีลูก5 นาทีเมื่อมันครบถึงเลข2เป็นเวลากี่นาที10 นาทีหนึ่งช่องที่มันเดินมาช่วงใหญ่ใช่ไหมคะช่วงใหญ่จะเป็นเวลาเท่าไหร่คะ5 นาทีนาฬิกาลาบูบูจะแจกให้คู่ละ1ให้คู่ละ1นักเรียนระวังกระดาษปิวด้วยนะคะหาอะไรทำไปก็ได้เลย เข็มสั้นเข็มสั้นอันไหนเลยทุกคนลองชี้ซิเข็มสั้นอันไหน
สีฟ้า
สีอะไรคะสีฟ้าเข็มยาวสีอะไรลูก สีแดงเข็มสั้นบอกเวลาเป็นอะไรนะนาฬิกาเข็มยาวบอกเวลาเป็นอะไรนะคะ
นาที
เดี๋ยวเราลองหมุนที่ลูกหมุนเดี๋ยวครูโบจะให้ออกัสลองหมุนเวลาแล้วเราลองอ่านนาฬิกาสิ ลองอ่านจากนาฬิกาสิค่ะออกัส เอาเวลาไหนดี เข็มสั้นไว้ตรงไหนเข็มยาวไว้ตรงไหนลูกสแตมระวังตกนะคะ
ผู้ต่อ
ต่อแล้วลูก อ๋อสแตมอยู่นี่ต่อระวังตกไปอีลูกอะไรดีคะเอายังโอเคนะ โอเคอ่ะเพื่อนๆออกัสได้หมุนเวลาแล้วเวลาที่ออกัสเลือกเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เวลามันต้องมีทั้งกลางวันและก็กลางคืนใช่ไหมลูกอ่ะได้เรียนดูใบความรู้ประกอบด้วยนะคะ ครูโบถามว่าเวลาในนาฬิกานี้ที่เขาโชว์อยู่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเป็นเวลาเท่าไหร่คะ เข็มสั้นชี้เลข4เป็นเวลา4 นาฬิกาต่อไปเข็มยาวชี้เลข12แสดงว่ากี่นาทีคะ0 นาทีเยี่ยมมากผมให้เลยนะ เห็นนักเรียนหลายๆคนน่าจะอยากหมุนของตัวเองบ้างแล้วใช่ไหมคะลูกอยากยังคะหลังจากที่เราฝึกอ่านแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกหมุนเข็มบ้าง
ว่ามันมีเวทมนต์
โดยเดี๋ยวครูโบ จะมีการ์ดเวลาให้ ครูโบจะมีการ์ดเวลาให้นะคะ ให้นักเรียนสุ่มหยิบการ์ดเวลา ใครจะได้เป็นคนเลือกการเวลา ทั้งหมดหลับตา ไม่พิงแบบนี้นะลูก ทั้งหมดหลับตา ทั้งหมดหลับตา นี่ระวังกระดาษร่วงนะคะทั้งหมดหลับตา เอามือจับหูใครได้ออกมาสุ่มการ์ด ยกมือ ลืมตาได้ลืมตาได้น้ำขิงน้ำขิงก่อนน้ำขิงก่อนน้ำขิงสุ่มเวลา ห้ามดูนะห้ามดูนะ ได้มาแล้วนะคะการ์ดเวลานี้อยากได้เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนดีคะ
กลางคืนมันมากเกินไปครูอยากได้กลางวัน
เอาเป็นกลางวันแล้วกันกลางวันของเวลาที่เรียนต้องฝึกหมุนเข็มนั่นก็คือ8 นาฬิกา 8 นาฬิกา32 นาที8 นาฬิกานาฬิกาเข็มสั้นหรือเข็มยาวนะลูก เข็มสั้นหรือเข็มยาวนะคะเข็มสั้น8 นาฬิกาเข็มสั้นแล้วก็นาทีเข็มยาวมีกลุ่ม10แล้วมีกลุ่ม10แล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่หรือเปล่านะ32 นาทีนะลูก8 นาฬิกา32 นาทีทั้งหมดตั้งลาบูบูเข้าหาตัวเองหันเข้าหาตัวเองก่อนตั้งลาบูบูหันเข้าหาตัวเอง เดี๋ยวครูโบจะให้นักเรียนหันมาเฉลยให้เพื่อนแล้วเราจะช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องโอเคไหมคะหันเอาไว้ตรงกลางพร้อมแล้ว1 2 3อ่ะหันดูซิหันดูซิคำตอบของเราเหมือนเพื่อนหรือเปล่านะ เข็มเคลื่อนหรือเปล่าลูกเข็มเคลื่อนหรือเปล่า หมุนไปที่เลข8ใช่ไหมคะต่อไป32 นาทีหนูหมุนยังไงลูก หมุนเข็มยาวเข็มยาวเป็นเข็มนาทีเนาะ เฉียวเลข6ยังไงผ่านเลข6มาใช่ไหมคะผ่านเลข6มาเลข6มันคือ30 นาทีแล้วเราก็ผ่านไปกี่ขีดลูก2ขีดรวมเป็น32 นาทีถูกต้องไหมคะเพื่อนๆถูกไหมลูกถูกอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย ของเราเหมือนเพื่อนไหมเอ่ย เหมือนปรบมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะ โอเคเกมของครูโบอีกหนึ่งเกมพร้อมเปิดตัวแล้ว เกมอะไรนะ ทาดา เกมที่เราจะฝึกการบอกเวลาอีกหนึ่งครั้งนะคะเรียกว่าเกมเซียม เกมอะไรคะเซียมซีบอกเวลาใครเคยไปเซียมซีที่วัดบ้าง หลายคนเลยเคยไปเซียมซีที่วัดใช่ไหมลูกมันทำยังไงลูกเซียมซีต้องทำยังไง มันจะมีกระบอกแล้วก็จะมีไม้หมายเลขใช่ไหมคะ และจากนั้นเราได้ไม้มาแล้วเราเอาไม้ไปทำยังไง ไปหยิบหมายเลขไปหยิบบัตรคำทำนายตามหมายเลขนั้นใช่ไหมคะมันกับกลางคืนดูสภาพแวดล้อมถ้าสภาพแวดล้อมแบบนี้เป็นกลางวันหรือกลางคืนลูก กลางคืนก็ตอบเป็นกลางคืนนะต่อไปอีกแบบนึงครูโบจะมีเวลาเขียนไว้ให้แล้วให้หนูเติมเข็มลงไปให้ถูกเข็มสั้นบอกเวลาเป็นนาฬิกาเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีแสดงว่า เอาออกมาอันเดียวแล้วโอ้ นี่อันนี้ออกมาไม่เหมือนคนอื่นนะ มายเลขอะไรคะ หมายเลข3อ่ะหยิบบัตรหมายเลข3คำทำนายหมายเลข
แล้วต้องไปสาร
เลยค่ะ
ขา
แล้วเอาไปทำเลยนะดูที่เราจะทำนายเวลาได้แม่นหรือไม่แม่นอ่ะคู่ต่อไปเชิญค่ะลูก ฝากของก่อนเลยลูก เชิญค่ะอ่ะตอนนี้ถือแล้วกันเนาะอ่ะผู้พูดที่ยอดเยี่ยม
ผู้ฟังที่น่ารัก
ผู้พูดที่ยอดเยี่ยม
ผู้ฟังที่น่ารัก
มีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟังอ่ะเราจะเป็นผู้นำเสนอที่ยอดเยี่ยมและเพื่อนจะเป็นคนน่ารักที่ตั้งใจฟังอ่ะเริ่มได้เลยหนูได้บัตรคำทำนายแบบไหนคะ เพื่อนได้บัตรคำทำนายที่ให้เวลามา7นาฬิกาแล้วต้องเขียนเข็มมาใช่ไหม7นาฬิกาตรงโอเคอ่ะ7นาฬิกาแสดงว่าต้องเขียนเข็มสั้นไว้ที่เลขอะไรคะ เข็มสั้นคือ7นาฬิกาเขียนไว้ที่เลข7แล้วเข็มนาทีแล้วลูก นาทีเขียนไว้ที่เลข12ใช่ไหมคะทำไมถึงเขียนไว้ที่เลข12ลูก เพราะเลข12เป็น0นาทีถูกต้องไหมคะเพื่อนๆอ่ะปรบมือให้เพื่อนเราหน่อยเยี่ยมอ่ะขอบคุณค่ะเชิญนั่งที่ได้ลูก โอเคเยี่ยมมากอ่ะ อะไรคะ อ่ะ เดี๋ยวครูโบขอเก็บ บัตรคำทำนายก่อนเดี๋ยวปิวนะลูกเนาะ อ่ะ เรียนรู้เรื่องการบอกเวลาและนาทีจากกิจกรรมที่หนูได้ลงมือทำมาหลายกิจกรรมแล้ว นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมคะมีไหมลูกมีใครอยากถามหรือว่าแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีเนาะใครรู้สึกว่าเข้าใจเรื่องการบอกเวลาเป็นนาทีมากแล้วยกมือโอ้โหมั่นใจมากเลยใช่ไหมคะโอเคเอามือลงอ่ะเยี่ยมมากอ่ะสุดท้าย นี้เนาะเดี๋ยวนักเรียนช่วยกันสรุปความรู้ที่เราได้เรียนกันในวันนี้กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสรุปความรู้ที่ได้เรียนกันวันนี้ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะคะลูกการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีใช่ไหมคะการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีเราต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ ความรู้เรื่องอะไรนะลูก เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญเรื่องอะไรคะ การจะบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีได้เราต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับส่วนประกอบของนาฬิกาเข็มต่างๆขีดต่างๆถูกไหมลูก เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นยังไงนะ นักเรียนทุกคนถือกระดาษกับพี่ผู้ไว้ในมือลูกวันนี้ลงเลยเข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นนาฬิกาเข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาที เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีใช่ไหมคะเวลาเราอ่านนาฬิกาก็ดูจากเข็มสั้นอ่านนาทีก็ดูจากเข็มยาวเยี่ยมมากค่ะแล้วหนึ่งรอบของนาฬิกามันจะได้แค่12 ชั่วโมงใช่ไหมคะจากนั้นเราก็ต้องวนอีกหนึ่งรอบให้มันครบ24 ชั่วโมงก็จะอ่านเวลาได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนสุดท้ายนี้ครูโบมีใบงานให้พวกเราได้ทบทวนความรู้นะคะอ่ะแล้วครูจะแจกใบงานให้พวกเราเก็บไปทำเป็นการบ้านอันนี้ให้ทำเป็นรายบุคคลเลยนะคะลูกไปจับไปนะเดี๋ยวดูนะ ขอบคุณเราจะสามารถเอาความรู้นี้ไปปรับใช้ได้ไงบ้างลูก
เอาไปดูเวลา
เอาไปดูเวลาในชีวิตประจำวันของเราได้ใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวใบงานนี้เอามาส่งในคาบเรียนต่อไปให้เรียนเอากลับไปทำทบทวนความรู้ที่บ้านต่อโอเคค่ะอ่ะหัวหน้าเชิญค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ